ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลาดกระบังนะครับผมมาลงของแล้วก็ ตกค้างนะครับ รองาน ก็ทำเมนูกินกันครับ วันนี้ทำเมนู ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับผมมาดูวัตถุดิบครับก็จะมีปลาดุก จะใส่เป็นตัวก็ได้ครับ อันนี้ก็หั่นเป็นท่อนนะครับ ก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นะก็จะมีพริก ก็หอมแดง ครับแล้วก็เครื่องหอมนะครับก็จะเป็นผักชีใบเลื่อย เกลือ ผงนัวนะครับพริกแห้งพริกแห้งนี่ก็เราจะต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับอันดับแรกครับก็ คั่วพริกแห้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เริ่ม ต้มน้ำนะครับ ใส่เกลือ IOD นะครับ ใส่นิดๆนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าด้วยเดี๋ยวมันจะเค็ม ก็ใส่เครื่องหอมไปครับ พวกข่าตะไคร้ ใบมะกรูด จับใส่เลยครับ บ้านๆครับผมตามวิธีของสายบรรทุกนะครับ ไม่มีแม่ครัวก็ ทำกินกันเองอย่างนี้แหละครับ จับใส่ไปครับผมหอมแดงใบมะกรูดเครื่องหอม เป็นยาสมุนไพรนะครับ พอน้ำเดือด เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนี่ก็เขาก็จะ ปรุงรสมาแล้วนะครับ อาจจะใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่ชูรสมาแล้ว เราอย่าเพิ่งปรุงรสอะไรก็ให้ชิมดูก่อน พอน้ำเดือดเราก็นะครับ ใส่ปลาเข้าไป ปลาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัดเป็นท่อนๆก็ ใส่เป็นตัวครับ พอน้ำเดือดเราก็บีบมะนาว มะนาวนี่ไม่ได้บีบให้เปรี้ยวนะครับ บีบเพื่อให้ได้รส เพื่อดับกลิ่นคาวนิดหน่อย นะครับ น้ำเดือดแล้วก็ตักมาดูชิ้นเนื้อปลานะครับ ก็ นี่ครับกระดูกจะสุก จะออกขาวๆฟูๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า แบบบ้านๆสายบรรทุกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สทีนี้เราก็จะโรยเครื่องหอมพวกผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ลงไป เป็นการเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันแล้วก็ตบท้ายด้วยพริกแห้งที่เราคั่วนะครับ อันนี้คือเป็นการปรุงแต่งสีสัน หน้าตาให้น่ากินนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า สูตร1เทเลซิ่งนะฮะ <laughs> ก็ลองไปทำกินดูนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงพรีเซนเตอร์สุดหล่อแล้วครับ <laughs> ที่จะชิมให้ดู บอกว่าอร่อยมากนะครับ ก็ลองไปทำกินดูนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้ ใครที่เข้ามาดูก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนครับผม